สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกับไอนะคะ ตอนนี้นะคะวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 7 เดือนมกราคมปี 2565 ไอก็กำลังจะเตรียมตัวไปทำงานนะคะ แต่ว่าพอดีไอมีเวลาเหลือเล็กน้อยทุกคน เพราะว่าทานข้าวเสร็จแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ ก็รอพี่ขุนจะออกไปส่งนะคะ พี่ขุนนั่งสมาธิอยู่หลังบ้านในขณะที่อากาศข้างนอก เหมือนที่ไอถ่ายคลิปให้ทุกคนตอนหัวคลิปอะคือตอนนี้หิมะฝนกำลังตกนะคะ พี่ขุนก็ทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ ช่วงนี้นางก็บอกเดี๋ยวจะไปส่ง ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่พอดีบรรยากาศมันได้ก็เลยอยากจะเริ่มต้นเล่าเรื่องความรักของไอ่กับพี่ขุนให้ฟังนะคะ ก็ถือว่าเป็นคือเหมือนเราเอาเรื่องเก่าอะที่เราเคยเล่าไปแล้วอะกลับมาเล่าใหม่ก็กลายเป็นซีซั่นที่2ไปแล้วกันเนาะก็คือว่าไอจะเริ่มแบบไอจะไม่เท้าความไปไกลถึงอดีตความรักของไอนะคะ แต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเคยผ่านอดีตความรักที่มันเจ็บช้ำอะมาแบบสุดๆนะคะ ก็คือมือที่3มือที่4มือที่5อะไรก็ว่าไปนะคะ ในชีวิตความรักของไอนะคะ ก็เราเจ็บช้ำมาแบบนั้นแล้วเราก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งก็ถือว่าสนิทแหละเพราะว่าเรียนมข.มาด้วยกัน4ปี แล้วเพื่อนเนี่ยแต่งงานกับคนเยอรมัน เราอะไปงานแต่งเพื่อนก็เลยบอกเราเหมือนประมาณว่าจุดประกายความคิดเราว่าเอ้ยไอตอนนั้นไอรู้สึกว่าจะ34จะย่าง35นะเพื่อนก็บอกว่าจริงๆตัวเองอ่ะคือน่าจะคบใครจริงจังแล้วก็สร้างครอบครัวได้แล้ว คือเสียดายโอกาสนะเสียดายคนดีๆอะไรเงี้ยเพื่อนก็คิดว่าเราก็เป็นผู้หญิงที่ดีแหละ แล้วก็พร้อมที่จะมีครอบครัวได้อะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็ได้วงเล็บไว้ว่า แต่ว่าขอว่าอย่าคบคนไทยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นแกแบบเสียใจมาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยไอ้ก็บอกเดี๋ยวฉันจะลองคิดดูแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าแกเข้าไปในเว็บหาคู่นะเพราะฉันเจอสามีฉันอะที่เว็บนั้นนะคะเพื่อนก็บอกว่าเว็บ Thai Love Link thailovelink.com นะคะไอ้ก็เพื่อนแต่งงานที่101นะตอนนั้นที่ไปคือ101นะคะก็พอเรากลับมาตอนนั้นไอ้ยังทำงานที่โคราชกลับมาก็คืนนั้นเลยทุกคนก็เข้าไป search นะคะเข้าไปใน Google ใน Safari ตอนนั้นไอ้จำไม่ได้จริงๆว่าไอ้เข้าไปที่คอมพิวเตอร์หรือไอ้เข้าไปในไอ้คิดว่าไอ้ใช้คอมพิวเตอร์เพราะตอนนั้นไอ้ยังไม่มีสมาร์ทโฟนที่แบบว่าเข้าอินเทอร์เน็ตได้นะคะไอ้ก็ น่าจะไปที่ร้านคอมเพราะสมัยก่อนไอยังไม่ได้ซื้อคอมมาที่บ้านยังไม่ได้ซื้อแล็ปท็อป แล้วไอก็พยายามนะคะเข้าไปที่ไทยเลิฟลิงก์แต่ว่า เดชะบุญไอไม่รู้ว่าไอไปกดอะไรผิดพลาดนะคะทุกคนมันเข้าไปไทยเลิฟลิงก์ไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันน่ะ มันมีเว็บไซต์เว็บหนึ่ง แบบ pop up ขึ้นมาน่ะ ทุกคนเห็นไหมแบบเหมือนเวลาที่เราเข้าไปในเว็บไซต์หนึ่งหรือว่าเรากำลังเข้าไป เยี่ยมชมเพจหนึ่งแล้วมันจะมีเหมือนโฆษณาอยู่ข้างๆอะค่ะ นะคะก็เป็นเช่นเดียวกันมันก็มีอีเว็บไซต์หนึ่งอะเหมือนเป็นลิงก์เข้ามาอย่างเงี้ยทุกคนก็ปึ้งปึ้งเข้ามาอย่างเงี้ยหาคู่ dating อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ชื่อมันอะใกล้เคียงกันมากมันมีเว็บไซต์นั้นที่ไอ้กดเข้าไปนะคะกดเข้าไปโดยความไม่ได้ตั้งใจนะ มันชื่อว่า thailovelies.com นะคะไอ้ก็เลยคลิกเข้าไปเอ้า ปรากฏว่าพอไอ้เข้าไปใน Thai Love Lines เนี่ยนะคะ มันสามารถไปต่อได้ไอ้ก็ไปสร้างโปรไฟล์นะคะคำว่าโปรไฟล์ก็คือไปสร้างเป็นประวัติของเรานะคะประวัติย่อๆตามที่เว็บไซต์เขาต้องการให้เราอะ เข้าไปสร้างไว้นะคะเพื่อที่ว่า คนอื่นๆนะคะผู้ชายที่หาคู่อยู่อะเขาก็จะได้เห็นโปรไฟล์เห็นประวัติเรานะคะ นั่นแหละค่ะไอ้ก็กรอกไปแล้วทีนี้มันก็ให้ลงรูปภาพด้วยนะคะให้ลงรูปภาพด้วย ไอ้ก็มี ไอ้จำไม่ได้ว่าภาพที่ไอ้ถ่ายอ่ะไปถ่ายที่ไหนอาจจะไปถ่ายตอนแบบไปเที่ยวที่ อาจจะเป็นภาพที่ไปเที่ยวที่เขาใหญ่กับพี่ๆที่บริษัทนะคะที่ไอ้เคยทำงานอยู่ที่เมืองไทยแหละไอ้ก็มันก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างสดใสหน่อยใช่ไหมไอ้ก็ เอาไปลงไอ้จำไม่ได้ว่าลงไป1หรือ4ภาพอันนี้ไอ้จำไม่ได้จริงๆนะทุกคนเอาคร่าวๆประมาณนี้ทีนี้ ช่วงเวลาที่ไอ้เข้าไปในเว็บไซต์นั้นอ่ะ ไอ้ใช้เวลาอยู่นานมากกว่าที่จะยอมแบบ จริงจังกับการที่เข้าไปอ่านเข้าไปมันคือการหาคู่ในเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องเข้าไปวิวดูด้วยวิวโปรไฟล์ของผู้ชายด้วยอะค่ะว่าคนไหนที่น่าสนใจอย่างเช่นไออะจะกำหนดช่วงอายุไว้ว่าไอสนใจคนอายุ 40-50 ปีนะคะไม่สูบบุหรี่สเปคของไอนะคะที่ไอเลือกไว้อย่างเงี้ยทีนี้ เว็บไซต์เขาก็จะพยายามที่จะ match คนที่เข้า อยู่ในสิ่งที่เราต้องการกับความต้องการของไออย่างเงี้ยมันก็จะมีคนกลุ่มนี้ เข้ามาเด้งขึ้นมาให้เราอ่ะเข้าไปคลิกดูเข้าไปกดดูประวัติของเขาในขณะเดียวกันมันก็จะมีผู้ชายที่เขาสนใจเราอ่ะ เขาก็จะคลิกนะคะกด admire ก็คือกดสนใจเราอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปหัดเล่นเอาว่างั้นเถอะหัดเล่นเว็บไซต์ก่อนว่า มันจะเล่นยังไงมันจะแสดงความสนใจอะไรยังไงทีนี้ในช่วงระหว่างที่เราหัดเล่นอยู่อ่ะมันก็จะมีข้อความส่งเข้ามามากมายนะคะ เราก็เข้าไปอ่าน มันก็จะแบบเวลาเราออนไลน์เข้าไปในเว็บไซต์ มันก็จะมีการตอบกลับไปตอบกลับมากับคนที่เขาเห็นว่าเราออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ แต่มันก็จะยังไม่มีการกล้าที่จะ กดวิดีโอหากัน มันจะเป็นการแชทอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะได้ อ่านแล้วก็วิเคราะห์ข้อความที่ผู้ชายส่งมาให้เราหลากหลายนะคะ สวัสดีพี่ขุน
สวัสดี
I talk about our love
อ๋อ
in the first <laughs> the beginning นั่นแหละทุกคน ก็ทีนี้ การที่ไอยังไม่กล้าที่ จะตัดสินใจที่จะคบใคร เพราะว่าไอมีความรู้สึกว่าคนที่ส่งข้อความเข้ามาเนี่ย เขาจะแบบเหมือนเล่นๆหัวหัวเหมือนเป็นแบบขี้เล่นอะไรเงี้ย เคยมีนะแบบมีคนแบบว่า แชทกับเราไปสักระยะหนึ่งแล้วแบบขอเงินอย่างเงี้ย เราก็บอกโอ้ no no แบบนี้คือคุยกันต่อไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย จนบางคนน่ะ แบบ please ขอโทษอยากขอคุยกับเธอเป็นเพื่อนต่อได้ไหมอะไรเงี้ยไอก็ไม่คุยนะคะ ประมาณนั้นคือการแชทน่ะมันจะมี ข้อดีอย่างหนึ่งคือว่า ถ้าเราไม่หลงเชื่อใครง่ายๆนะมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราได้เรียนรู้มนุษย์ผู้ชายเนี่ยจากการเขียนก่อนนะคะ ว่าคนเขียนมาลักษณะเนี้ย เราก็ต้องไปจินตนาการว่าลักษณะบุคลิกภาพของเขาอะตัวจริงอะเขาจะเป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือเราต้องวิเคราะห์แล้วก็อ่านข้อความที่เขาเขียนเข้ามา บางคนเนี่ย ครั้งแรกที่ได้คุยกับเรานะคะ หรือได้เห็นภาพเราเนี่ยโอ้ฉันรักเธอจังเลย เธอสวยมาก เธอ sweet เธออย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่าไปอะไรเงี้ยค่ะ คือมันโอเวอร์มันเกินจริง เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเกินความเป็นจริงเนี่ย ไอก็จะติดลบไว้ก่อนนะคะ แต่ถามว่าไอคุยไหมไอก็แชทคุยนะคะ แชทคุยนะคะ บางทีอ่ะไอเจอหนุ่มที่อยู่ทางฝั่งอเมริกันนะคะ คือจะใจร้อนมาก ฉันไม่ต้องการคนที่แบบ play game ฉันก็ไม่ได้ play game แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้เนี่ยไอก็พูดแบบนี้ ฉันไม่ต้องการเป็นเพื่อน ฉันมาที่นี่เพื่อฉันต้องการหาคู่ เธอตอบมาเลย เธอจะเป็นแฟนฉันไหมอย่างเงี้ยทุกคน คุยกันครั้งสองครั้งอ่ะ จะแบบจะต้องแบบว่าเป็นแฟนอ่ะ ไอก็เลยแบบ คนแบบเนี้ยมันใจร้อนเกินไปไหมแบบ คือเหมือนเป็นคนใจร้อนแล้วก็วู่วามไอแบบ ไอก็คิดว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนพอแล้วอ่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคนแบบนี้ไม่เหมาะกับเรา เราก็ตอบปฏิเสธไปอย่างเงี้ยค่ะว่าเออฉันไม่สามารถจะเป็นแฟนกับใครได้ ภายในเวลาแค่1หรือ2วันที่ได้รู้จักกันได้อ่านข้อความกันแค่ไม่กี่ข้อความอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากเร่งรีบขนาดนั้นก็ไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไอก็ไม่ได้แคร์นะ ไอก็พูดประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาแรงมาไอก็แรงตอบอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันก็จะมีแบบ มีอยู่อันนี้ผ่านไปถึง7เดือนนะ อยู่ในนั้นจน7เดือน วันหนึ่งก็มีข้อความเข้ามาอ้าวอันเดอร์ส อิริกสัน นะคะ เราก็กดเข้าไปดูโปรไฟล์เฮ้ยเขาอยู่สวีเดนอยู่สแกนดิเนเวียนไอก็ มันเป็นประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย มันเป็นประเทศที่เราแบบสนใจมากคือเราอ่านข้อมูลนะคะว่า แถบสแกนดิเนเวียเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่นะคะสิ่งแวดล้อมดีสวัสดิการดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้คนที่สำคัญคือมันเตะใจตรงนี้ เขาบอกว่าคนสวีเดนหรือคนแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาจะมีความแบบ ความ friendly ความใกล้เคียงกับคนไทยอย่างเงี้ยทุกคนไอก็เลยมีความรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ อันเดอร์สเข้ามาคลิก add ไมล์แล้วก็ส่งข้อความมานะคะณตอนนี้ไอกับพี่ขุนยังเถียงกันอยู่ว่าใครที่เป็นคนกดชื่นชอบใครก่อน ไอก็บอกว่าไอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอกดชื่นชอบคุณก่อนหรือว่าคุณกดชื่นชอบฉันก่อนแต่ที่สำคัญอ่ะคุณเป็นคนส่งข้อความหาไอก่อนพี่ขุนเป็นคนส่งข้อความหาไอไอก็ตอบนะคะพี่ขุนก็ตอบกลับมาไอก็ reply กลับไป ก็ตอบกลับมาไอก็ reply กลับไปอยู่อย่างนั้นน่าจะประมาณ3รอบทุกคนนะคะ3รอบแต่ก็ไม่ใช่ว่าตอบภายในวันเดียวนะเพราะว่า เราก็ไม่ได้มุ่งมั่นที่จะแบบว่าไปแชทไปหาคู่ขนาดนั้นก็คือเราก็จะตอบในเวลาที่เราออนไลน์หรือเราว่างก็อาจจะเป็นวันใหม่ไอไม่รู้หรอกว่าการตอบกลับกัน 3-4 ครั้งนั้นน่ะมันใช้เวลานานแค่ไหนแต่ครั้งสุดท้าย ครั้งที่4ที่พี่ขุนเขียนมาก็คือ ฉันรู้สึกว่าอยากจะคุยกับเธออะ แบบ private ฉันไม่อยากจะคุยในเว็บไซต์นี้เพราะว่า มันก็จริงของพี่ขุนเพราะว่าทุกครั้งที่เราออนไลน์เข้าไปในเว็บไซต์หาคู่อะมันจะโชว์ status ว่าเราอะ active เราอยู่ในนั้นมันก็จะขึ้นเป็นแบบสีเขียวอะไรเงี้ยทุกคนเหมือนประมาณว่าเรา active อยู่เพราะฉะนั้นคนที่เขาสนใจเราอะ เขาก็จะรีบแชทมาคราวนี้ในแต่ละครั้งที่เราแชทกับพี่ขุนมันก็จะมีคนอะเข้ามาแชทด้วยอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องตอบหลายคนไปทีนี้ไอคิดว่าพี่ขุนก็เช่นเดียวกันก็คงจะมีคนมาแชทกับแกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย แกก็เลยอยากจะแชทกับไออะเป็นแบบ private mail ก็คือไปคุยกันที่ รู้สึกว่าจะเป็น ตอนนั้นนะคะตอนนั้นจะเป็น Hotmail Messenger นะคะก่อนที่ Hotmail เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Outlook นะคะมันเป็น Hotmail นะคะ ก็พี่ขุนก็บอกว่าเธอมี Messenger ไหมเธอมี Hotmail Messenger อ่ะมีไอก็บอกมี Account อยู่แต่ว่าไอก็มี Account ของ Yahoo ด้วยไอนี่จะใช้ yahoo.com มานานมากแล้วนะคะทุกคนเป็นแบบ20 ปีอัพเลยว่าก็ว่าได้ ก็คุยกันใน Messenger เริ่มต้นจาก Hotmail Messenger ก่อน บางทีมันไม่ work เราก็เปลี่ยนไปใช้ Yahoo Messenger ซึ่งการคุยกันใน private หรือเมลส่วนตัวนะคะ มันทำให้เราอะเห็นหน้ากัน เราคุยกันทางวิดีโอใช่ไหม แต่ว่าบางทีการ connect การติดต่อเชื่อมต่อเนี่ย อาจจะไม่ได้แบบว่า perfect มันก็จะทำให้มีเสียงขาดเสียงหายบ้าง พี่ขุนก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์ เพื่อที่อยากจะโทรหาไอแบบคุยแบบ ไม่ต้องเห็นหน้ากันนี่แหละแต่ขอคุยอะไรอย่างเงี้ย นางก็จะมีการแบบเตรียมการก็คือขอคุยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ไม่เป็นวันเสาร์ก็วันอาทิตย์ นางก็จะส่งข้อความมาบอกก่อน แล้วก็การแชทการคุยกันทาง Messenger นี่ก็คือตามสะดวก เขาก็จะถามว่าวันนี้ไอเลิกงานกี่โมงนะคะอ๋อแล้วตอนนั้นไอก็ซื้อแล็ปท็อปแล้วด้วยนะคะ ก็พอมาถึงบ้านไอก็จะคือเวลาของสวีเดนกับไทยมันก็จะห่างกัน 6 ชั่วโมงใช่ไหมช่วงที่เริ่มคุยกันนะคะ แบบเห็นหน้ากันเนี่ย น่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมปี 2500เฮ้ยไอจำปีพศไทยไม่ได้แต่ปี 2010 ที่แชทกับพี่ขุนนะคะ เดือนที่แบบเห็นหน้ากันก็คือประมาณกรกฎาคม ทีนี้พอคุยกันทาง Messenger เห็นหน้ากัน ไอก็เขินอายอะเนาะแล้วไอก็จะเป็นคนแบบกระดุกกระดิกอะไอจะเป็นคนกระดุกกระดิกหัวเราะอะไรเงี้ยบางทีไอฟังไม่เข้าใจหรือว่าเขาฟังไอไม่เข้าใจไอก็ขำตัวเองคือไอขำเพราะว่าเหมือนไอพูดภาษาอังกฤษแล้วเขาไม่เข้าใจหรือบางทีเขาพูดภาษาอังกฤษมาแล้วไอก็แบบต้องแบบ sorry sorry ตลอดคือตอนนั้นเราไม่ชินกับสำเนียงของกันและกัน ทุกคนเข้าใจไหมการแชทมันต่างจากการพูดนะคะ การแชทเราใช้ภาษาเขียนเราจะถนัด แล้วเราสามารถที่จะแปลใช้ Google ช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่การคุยเนี่ยมันเหมือนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเรามันต้องระดมสมอง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุยกับพี่ขุนนี่อาจจะ nervous มากตื่นเต้นเพราะว่าไอ้กลัวว่าจะคุยไม่รู้เรื่องแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนนั้นเราก็ใช้เวลาปรับกันอยู่หลายหลายครั้งเหมือนกันกว่าที่เราจะเข้าใจสำเนียงของกันและกัน แล้วคนแถบสแกนดิเนเวียหรือว่าคนสวีเดนเวลาพูดภาษาอังกฤษน่ะเขาก็จะพูดสำเนียง Swedish นะเออแล้วซึ่งตอนนั้นไอยังแยกส่วนประสาทไม่ได้ว่าสำเนียงภาษาอังกฤษที่พี่ขุนพูดอ่ะมันเป็นสำเนียง Swedish เออตอนนั้นอ่ะมันก็เลยยากที่จะเข้าใจเพราะว่าไออ่ะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษบ่อยแต่ว่าไออ่ะจะคุ้นเคยกับสำเนียงอเมริกันเพราะว่าบริษัทที่ไอทำงานเก่าเนี่ยบริษัทเก่าของไอที่อยู่ที่ประเทศไทยอ่ะมันเป็นบริษัทอเมริกันแล้วแบบบางทีเราได้ฟังการสื่อสารของ CEO อะไรอย่างเงี้ยหรือพวก chairman เป็นวิดีโอมามันก็จะเป็นสำเนียงอเมริกัน ซึ่งเราก็จะคุ้นเคยอยู่อะทุกคนเออนั่นแหละ ก็ประมาณนั้น ก็พี่ขุนเขาก็จะแบบเป็นคนแบบ คือทุกคนในวิดีโออ่ะเขาก็จะเขาไอรู้สึกว่าเขาจะมีแก้วชาอยู่แก้วหนึ่งถ้วยชานะคะ แล้วก็เวลาคุยกันเขาจะทำท่าแบบนี้ อย่างนี้ เขาก็จะยิ้มแบบเขาจะมองไอแล้วเขาก็จะยิ้มแบบแล้วตาเขาอะเป็นคนมีแววตาที่มีความเมตตาสูงมาก ไออะไม่ได้ตกหลุมรักเขานะ ไอยอมรับเลยว่าไออะมองเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาในนั้นเป็นคนอ่อนโยน ไอรู้สึกเอ็นดูไอไม่ได้ตกหลุมรักไอบอกทุกคนตรงๆเลยนะว่าจากที่คุยกับพี่ขุนนะไม่ได้ตกหลุมรักเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ใจเย็นมากเป็นคนแบบ นุ่มนวลอะเราก็เลยแล้วตอนนั้นอายุเราอะมันจะ36แล้วเรามีความรู้สึกว่า เราจะต้องไม่รีบร้อนในการที่จะตัดสินใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่เรารู้สึกได้สัมผัสได้ในแววตานั้น มันมีแต่ความแบบไม่มีความขี้เล่นไม่มีเป็นคนละมุนละไมเป็นคนอ่อนโยนมีความเมตตาแล้วก็เป็นแววตาที่ไม่ลอกแลก เราชอบตรงนี้มากเราก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เวลาเราคุยกับเขาเรารู้สึกอบอุ่นและเป็นตัวของตัวเองนะคะ ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็ มีอยู่ก็คุยกันมาเรื่อยๆจนถึงช่วงประมาณ ไอจำได้ว่าประมาณตุลาพฤศจิกาอะไรประมาณนี้แหละ พี่ขุนก็บอกว่าเฮ้ยอยากจะเดินทางไปหาไอจังเลยช่วงคริสต์มาสน่ะ ไอก็บอกเฮ้ยเร็วไปหรือเปล่าเพราะเราเพิ่งคุยกัน July อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาอะมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปนิวยอร์กก่อนแล้วหลังจากกลับมาจากนิวยอร์กอะเขาอะจะ อยากจะมาหาไอที่เมืองไทยไอก็บอกว่าถ้า you คิดว่า you แบบสามารถที่จะมาได้คือไม่เหนื่อยกับการเดินทางอะ ก็มาอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะตกใจเพราะว่าเขาอ่ะจะเดินทางมาหาไอ ในช่วงระยะเวลาที่มันค่อนข้างที่จะสั้นที่เราคุยกันน่ะ จากกรกฎาคมจนถึงธันวาที่เราจะเจอกันมันไอคิดว่าเราเพิ่งจะเริ่มต้นคุยกันแล้วเราคุยกันแบบเพื่อนณตอนนั้นน่ะ เราได้ตกลงกันในขณะที่เราคุยกันว่าเราอ่ะจะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปก่อนนะคะเพราะเรารู้สึกสบายใจที่ได้คุยอย่างเงี้ย ทีนี้พอเขาอยากจะมาเจอตัวจริงอะไอเกิดความตกใจแล้วก็ nervous คือเราพร้อมแล้วเหรอที่จะเจอฝรั่งคนหนึ่ง สิ่งสำคัญอะความกลัวลึกๆคือกลัวว่าเขาอะจะชอบเราเกินกว่าเพื่อน <laughs> ทุกคนไม่ใช่ว่าตัวเองสวยอะไรนะแต่ว่ากลัวไงคือตัวเองอาจจะไม่ใช่คนสวยแต่ว่าเท่าที่มันผ่านมาน่ะเราอาจจะเป็นคนที่ โดนใจ ใครบางคนได้โดยง่ายคือเรื่องการที่แบบว่าปิ๊งใครใครมาชอบอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่อง รสนิยมส่วนตัวของแต่ละบุคคลแต่ว่าไอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้สวยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในพิมพ์นิยมของผู้ชายนะคะแต่ว่าไอก็เป็นคนที่แบบ ไม่เคยว่างเว้นจากการมีแฟนนะทุกคนเข้าใจไหมคือมันจะมีคนเข้ามาชอบไออยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ <laughs> พูดไปก็ตลกเนาะกลัวเขาจะชอบเราเกินเพื่อนว่างั้น ก็เลยบอกเธอแน่ใจเหรออะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือยินดีให้เขามาอ่ะโอเค ก็เตรียม จองที่พักนะคะ แล้วก็ ตอนนั้นไอจำได้ว่า ก่อนที่จะเจอพี่ขุนปีหนึ่งไอขายรถ แล้วรถไออ่ะชนชนทุกปีโดนชนท้าย ปีสุดท้ายก่อนที่ไอจะขายอ่ะ น้ำเข้ารถทุกคน เอารถเข้าศูนย์เป็นอาทิตย์นะคะกำมะยงกำมะหยี่นี่เปียก ไอก็เลยมีความรู้สึกว่ารถคันนี้มันไม่เฮงไอก็เลยขายรถไปนะคะ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนโอเค มีเวลาอีก 5 นาที ทุกคน คราวนี้พอพี่ขุนจะมาน่ะไอไม่มีรถใช้และไอก็ไม่อยากยืมรถพ่อไม่อยากยืมรถน้องไอก็เลยไปเช่ารถนะคะ เช่ารถที่ศูนย์ที่กรุงเทพไอจำไม่ได้ว่า ศูนย์เช่ารถที่ไหนนะคะ แต่น้องชายอ่ะเป็นคนแนะนำไปนะคะ น้องชายไอก็อยู่กรุงเทพนะคะ ไอก็ไปเช่ารถแล้วก็พี่ขุนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเขาเลือกเองนะเขาอยากไปเที่ยวเกาะกูดนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถ้าไอจำไม่ผิดนะ เกาะกูดหรือเกาะกรุดอะไรสักอย่าง คือทุกคนอาจจะพูดชื่อผิดนะคะ มันจำไม่ได้จริงๆ ซึ่งเขาอยากจะไปเที่ยวในทะเลที่มันแบบค่อนข้างที่จะสงบเงียบอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแบบว่าผู้คนพลุกพล่านมาก ก็มีพี่ชายคนหนึ่งทำงานด้วยกันที่บริษัทเก่า พี่คนนี้เขาก็จะแบบว่า คอยเป็นห่วงเป็นใยเราอย่างเงี้ยเขาก็จะเออไอพาเขาไปเที่ยวตรงนี้สิ คือจะบอกว่าทุกคนในทีมอะทีมที่ทำงานด้วยกันอะเขารู้หมดเลยว่าไออาจจะมีผู้ชายมาหาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ แล้วไอก็ นั่นแหละค่ะไปรับพี่ขุนที่สนามบินก็พาน้องชายไปด้วยนะคะ น้องชายก็ทำความรู้จักอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นพี่ขุนมานี่ก็คือตัวเขาผอมนะ ผอมผอมเหมือนคล้ายๆตอนนี้แหละ แล้วก็แต่จะยังหนุ่มกว่านี้หน่อยนะคะ แต่หัวนางอะหัวโล้นทุกคนนางตัดผมแบบสั้นเกรียนเลยแบบเหมือนเป็นคล้ายๆ skinhead เลย น้องชายไอเห็น น้องชายบอก โอ้ <laughs> หัวเหม่งมากเลยอย่างเงี้ย ไอก็ไปรับที่สนามบินนะคะ ก็ พอเขามาถึงเราก็เข้าไปสวมกอดนะคะเขาก็สวมกอดน้องชายเราด้วยอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็คุยกัน ไอก็ลากกระเป๋าช่วยกันนะคะ น้องชายก็ถือกระเป๋าช่วยเขา แล้วไออ่ะเดินไปอีกเส้นทางหนึ่งคือไอเขินไงไอเขิน ก็รู้ว่าเป็นเพื่อนนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นครั้งแรกที่เจอเนาะผู้ชายแบบฝรั่งด้วยอะไรเงี้ย ไอก็ปล่อยให้น้องชายอ่ะกับเขาอ่ะเดินด้วยกัน แล้วไอก็เดินแตกไปอีกทางหนึ่งเลย แล้วเรารู้ว่ารถเราอ่ะตอนที่ไปรับที่สนามบินนี้ใช้รถน้องนะคะ ก็ไป รอรับเขาแล้วก็น้องชาย ไอจำไม่ได้ว่าน้องชายพาไปที่ไหนอ้อเดี๋ยว คืนแรกรู้สึกจะพาไปพักที่โรงแรมที่ไหนที่หนึ่ง ในแถวกรุงเทพนะคะ พอทิ้งเขาไว้โรงแรมเสร็จนะคะไอก็กลับมาที่บ้านน้องนะคะ ก็คือเรียกแท็กซี่นะคะ อีแท็กซี่นี่ก็หายากมากเลยนะคะ วันแรกที่ไปถึงเนี่ยเนาะเอาง่ายๆว่า พาเขาไปที่โรงแรมที่ ให้เขาพักผ่อนก่อนคืนหนึ่งแล้วก็หลังจากเช็คอินที่โรงแรมเสร็จไอก็พาแกนะออกไปกินข้าว ไปกินที่ภัตตาคารจีนนะคะภัตตาคารหรูมากเลยนะทุกคนค่าอาหารก็แพงมากเลยแต่ไอไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเขาเป็นคนเลือก เสร็จปุ๊บกินข้าวเสร็จก็เดินคุยกันนู่นนี่นั่นนะคะ มานั่งที่ล็อบบี้เสร็จแล้วส่งเขาขึ้นนอนนะไล่ก็กลับบ้านนะคะ เสร็จแล้วตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นไอไปเช่ารถที่เต็นท์เช่ารถเสร็จแล้วก็พาแกนะคะหลังจากเช็คเอาท์จากกรุงเทพนะคะก็ขับรถไปที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งตอนแรกแกขอขับนะคะ แกก็ทำใบขับขี่international ของแกมาปรากฏว่าพอแกจะแซงซ้ายหรือแซงขวาอย่างเงี้ยแกสลับเพราะว่าที่สวีเดนเนี่ยเขาจะขับรถเลนขวาแต่ประเทศไทยเราขับรถเลนซ้ายแล้วทีนี้เหมือนสมองแกยังแยกไม่ออกอะทุกคนเกือบเกิดอุบัติเหตุไอ้นี่กรี๊ดเลยละหลังจากนั้นไอ้บอกให้แกจอดนะคะแล้วไอ้ก็เป็นคนขับสรุปแล้วในทริปนั้นเนี่ยไอ้ขับตลอดทริปเลยทุกคนนะคะซึ่ง มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแล้วตอนนั้นที่แกมาน่ะไออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเดือนธันวาคมแต่อากาศแม่งร้อนอ่ะทุกคนไอต้องขออนุญาตพูดไม่เพราะแม่ง ร้อนมากแล้วพี่ขุนก็แบบ ไปอยู่ที่นั่นน่ะก็เช่าห้อง2ห้องเพราะเราคบกันแบบเพื่อนไงทุกคน ก็ตอนเช้าก็มาเคาะเรียกกันทุกวันแล้วก็ไปฝึกชี่กงริมทะเลนะคะตรงหาดทราย เราก็ออกไปเช้ามาแล้วก็กลับเข้ามาก็มาทานข้าวเช้านะคะไอ้นี่แดดเผาจนแบบเมี่ยงไปเลยอะนะคะทุกคน อยู่ที่ประจวบเนี่ยน่าจะราวๆ โห หลายคืนอยู่นะคะหลังจากออกจากประจวบก็ขับรถเที่ยวมาเรื่อยๆแล้วขึ้นมาถึงโคราช นะคะ ตอนมาถึงโคราชเนี่ยไอไม่ได้เอารถมาด้วยไอไปคืนรถที่กรุงเทพก่อนนะคะ เอารถไปคืนที่กรุงเทพนะคะเสร็จแล้วนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพมาที่โคราชนะคะแล้วก็ให้พ่อเนี่ยไปรอรับที่ ท่ารถนะคะ หลังจากนั้นก็ยืมรถพ่อนะคะ ขับรถไปส่งอันเดอร์สที่โรงแรมในโคราชนะคะซึ่งเราเช่าโรงแรมที่หนึ่งที่ติดกับบุ่งตาหลัวบุ่งตาหลัวเนี่ยมันจะเป็นสวนสาธารณะที่ น่าจะเป็นสวนสาธารณะที่สวยที่สุดในโคราชแล้วแหละไอว่านะในเมืองโคราชนะคะ เพื่อเราก็คิดถึงว่าตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะได้ออกไปฝึกชี่กงนั่งสมาธิอะไรได้อะไรเงี้ยนะคะทุกคนส่วนเราอ่ะก็อยู่บ้านที่สูงเนินนะคะไอก็ยืมรถพ่อนะคะก็คือขับรถไปกับสูงเนินโคราชนะคะมันก็ห่างกันประมาณ30กิโลเมตรนะคะ ก็อยู่อย่างนั้นอ่ะทุกคนแล้วก็ไปรับพี่ขุนมากินข้าวมาเจอพ่อแม่นะคะแล้วก็พาแกเที่ยวตามละแวกในโคราชในอำเภอใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยพี่แกก็ได้เจอเพื่อนร่วมงาน ไม่แน่ใจว่าได้เจอหัวหน้าของไอหรือเปล่านะคะก็เอาเป็นว่า เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันก็ประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวไอขอเล่าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันในตอนที่2นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขอจบตรงที่ว่าแกมาพักอยู่โคราชแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานแล้วก็หัวหน้าไอเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูใน step ต่อไปว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ขุนนะคะ โอเค ทุกคนเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า ไอจะไปทำงานแล้ว เดี๋ยวไอจะสาย